สวัสดีครับ ค่ำคืนนี้ ขอเชิญคุณพักทุกเรื่องราวที่วุ่นวายลงชั่วขณะ แล้วมาสำรวจสิ่งเล็กๆ น้อยๆ รอบตัวเรากัน สิ่งที่เราอาจจะมองข้ามไปในวันที่เร่งรีบ แต่สิ่งเหล่านี้แหละครับ ที่บางครั้งก็เป็นความสุขที่แท้จริง บางทีเราอาจจะใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการไขว่คว้าหาความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ เป้าหมายที่สูงลิบ และในระหว่างทางนั้น เราก็ลืมไปว่า ความสุขไม่ได้อยู่แค่ปลายทางเสมอไป แต่ซ่อนอยู่ระหว่างเส้นทางที่เราเดิน ในทุกๆ วัน ลองหลับตาลงช้าๆ นะครับ แล้วนึกถึงตอนเช้าที่แสงแดดอ่อนๆ สาดส่องเข้ามาทางหน้าต่าง แสงอุ่นๆ ที่สัมผัสผิว ความรู้สึกสดชื่นหลังจากได้ดื่มกาแฟแก้วแรกของวัน หรือจิบชาอุ่นๆ ที่หอมกรุ่น สิ่งเหล่านี้ดูธรรมดาใช่ไหมครับ แต่ก็ทำให้เราเริ่มต้นวันใหม่ด้วยความรู้สึกดีๆ ได้ หรือตอนที่คุณกำลังเดินเล่น แล้วได้ยินเสียงนกร้องเพลง เห็นดอกไม้ริมทางที่กำลังเบ่งบานอย่างเงียบๆ สูดอากาศบริสุทธิ์เข้าไปเต็มปอด หรือแม้กระทั่งได้ยินเสียงหัวเราะของเด็กๆ ที่เล่นกันอย่างสนุกสนาน สิ่งเหล่านี้คือของขวัญเล็กๆ ที่ธรรมชาติมอบให้เรา โดยที่เราไม่ต้องจ่ายอะไรเลย ความสุขยังซ่อนอยู่ในช่วงเวลาที่คุณได้คุยกับคนที่คุณรัก ได้ฟังเรื่องราวของพวกเขา หรือได้แบ่งปันรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ การได้เห็นสัตว์เลี้ยงตัวโปรดหลับปุ๋ยอยู่ข้างๆ ความรู้สึกอบอุ่นที่แผ่ซ่านเข้ามาในหัวใจ มันคือช่วงเวลาที่ความรักและความผูกพันถูกเติมเต็ม แม้กระทั่งในวันที่เราเหนื่อยล้า การได้กลับถึงบ้าน ได้อาบน้ำอุ่นๆ ได้นอนลงบนเตียงที่นุ่มสบาย ห่มผ้าห่มผืนโปรด ปล่อยให้ร่างกายและจิตใจได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ มันก็คือความสุขเล็กๆ น้อยๆ ที่มีค่าไม่แพ้สิ่งอื่นใด ในบางครั้งเราอาจจะยุ่งวุ่นวายกับการไล่ตามสิ่งใหญ่โต จนลืมไปว่าชีวิตของเราเต็มไปด้วยความมหัศจรรย์เล็กๆ ที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา การได้ลิ้มรสอาหารอร่อยๆ การได้ฟังเพลงที่ชอบ การได้อ่านหนังสือดีๆ สักเล่ม ทุกสิ่งล้วนเป็นประกายแห่งความสุข คืนนี้ก่อนที่คุณจะหลับไหลไป ลองใช้เวลาสักครู่ ทบทวนดูว่า วันนี้มีอะไรดีๆ เกิดขึ้นกับคุณบ้าง แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหน ก็ลองซาบซึ้งกับมันดูนะครับ จำไว้ว่า ความสุขไม่ได้ต้องยิ่งใหญ่เสมอไป บางครั้งมันก็คือความรู้สึกสงบ ความรู้สึกสบายใจ ที่มาพร้อมกับสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่รายล้อมเรา เปิดใจรับมันนะครับ ปล่อยให้ความสุขเล็กๆ เหล่านี้ โอบกอดคุณ และนำพาคุณไปสู่ความฝันที่แสนหวาน หายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกช้าๆ ปล่อยให้ร่างกายของคุณผ่อนคลาย และปล่อยให้ความคิดดีๆ เหล่านี้ กล่อมคุณสู่ห้วงนิทรา หลับให้สบายนะครับ